TOC to entry team.
พร้อมแล้ว
Entry team, we no longer have control of negotiations.
พร้อม
ลุยกันเลย
โอเค take point
You are cleared to move and secure the premises.
ซ้ายมีทางยาวไป
ก๊อปปี้ไปไหนซ้ายหรือตรง
พื้นที่ไปทางซ้าย
ก๊อปปี้พร้อมแล้ว
ซ้ายเคลียร์
Move stand by เดี๋ยวไม่เลือกเช็คให้
ซ้ายประตูปิด รับทราบ
โอเคด้านหน้ามี suspect หนึ่งคนถือ เอ เค ทางขวาทางขวาเป็นทางไปต่อ ซ้ายเป็นหน้าต่าง ข้างหน้าเป็น hallway ยาวไป suspect ไอ้ suspect เดินไปทางขวาแล้ว ถือ เอ เค พร้อม
รับทราบ Open and clear สามสองหนึ่ง
Move
ซ้ายเคลียร์ขวามีทางยาวไป
Copy
ขวาไม่ เคลียร์
suspect suspect good shot
ไปโคดาว
มีอีกมีอีก
พร้อม
ไม่เป็นดาวสอง
ล็อกที่ฮอแล้ว
คอสซิ่ง ไปแต่หลังละ
Move
สมัยถึงแล้ว
ทางไปต่อทางขวา
รับทราบ
ประตูสองบาน
ยังไม่ตาย
ดูห้องน้ำให้
เป็น hallway ซ้ายขวา
เคลียร์ประตูทางซ้ายประตูปิด
ก๊อปปี้เดี๋ยวล็อกขวาให้จัดการเลย
รับทราบ
ไป เข้าเลย
ตัดปืนตัดปืน จริง
ไม่มีแท็บ
Move
ไป
ออกน้ำเคลียร์ออกสอง
ออกได้ปลอดภัย
ไปติดติดติด
ดันมาแล้ว
เดี๋ยวดูห้องน้ำหญิงให้
มันเป็นเคาน์เตอร์นะ
มี ตัวประกัน
รับทราบเคลื่อนที่
เคมไรเอา
เข้ามา ห้องน้ำเคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
จัดการเลยเคลื่อนที่ดี
ทางขวาไปทางไปต่อกูเลยประตูเปิดอยู่
โอเค
โอ้มือมีแต่เลือด โอเคออกสอง
ออกสอง
ออกได้ปลอดภัย ไปทางไหน
สมัยถึงแล้วไปทางขวา
ก๊อปปี้เดี๋ยวล็อกซ้ายให้พร้อมนะ
รับทราบ
ซ้ายเซ็ต
คนสุดท้าย
Move
ทางซ้ายมีประตูเปิดไม่เคลียร์
ข้างหลังเป็นทางลงบันไดชั้นไอ้ลงไปด้านล่างนะ
รับทราบ
last man พร้อมแล้วเคลื่อนที่เลย
ทางขวาเคลียร์มีประตู
Last man พร้อม
Suspect is breathing but unconscious.
TOC to entry team.
พร้อม
Copy. Clean house and we'll take them out.
เคลื่อนที่
เคมไรเอา
เคลียร์ประตูทางขวาประตูปิดไปขวา
ซ้ายประตูปิดขวาประตูปิด
ก๊อปปี้ไปขวาถูกต้อง Move last man พร้อม Stand by stand by stand by พร้อมแล้ว
พีคิง รับเคลียร์ Open and clear
Last man เข้ามาแล้ว
ขวาเคลียร์ ซ้ายตัน ขวามีทางยาวไปย้อนกลับไปครับ
ทางออกเคลียร์
ก็ปิ เก็บ อะไรเอา
Glow light deployed.
ไปขวาถูกต้อง
เคลื่อนที่ไปทางขวา
ก็ปิทางขวามีประตูบานหนึ่งปิดอยู่ทางซ้ายมีอีกบานหนึ่ง
รับทราบ
ไปไหน
เคลียร์ประตูทางขวาประตูปิด
Copy copy Stand by mirror check เป็นบันไดลงชั้นต่อไป ทางขวามีกล่องปิดอยู่เป็นบันไดทางลงประตูไม่มี trap
รับรับทราบ เคลียร์ประตูทางซ้ายประตูปิด
Copy move Stand by mirror check hallway ทางซ้ายมีประตู ประตูไม่มี trap ด้านหน้าเป็น hallway ไปทางซ้าย พร้อม
รับทราบ Open and clear
Peeking No trap
พร้อม
โอ้ ไป
เคลียร์ประตูซ้ายประตูปิด
มาผมเอง
เคลียร์
peek
แบบเคลียร์ ซ้ายซิลเรื่องซิล เรื่องไม่มีอาวุธ
Put your hands in the air. Arms outstretched.
Put your hands up.
Get down and show me your hands.
ถัดไป ขวาถัดไปมีประตูปิด
เดี๋ยวเทคให้ไปเลยไปเลย
Don't make this ugly.
Roger. Zipped up and ready to go.
Put your hands up.
Picking
Last man เข้ามาแล้ว
ระวังกระจกด้านหลังเลยครับ
เดี๋ยวอยู่ดูอยู่
Don't worry, everything's gonna be okay now.
แท็บ เคลียร์
You're in safe hands.
หลังพร้อมหลังพร้อม
Open clear
T O C reporting. Copy.
เคลียร์
Move on.
Room clear
โอเค
Reception เคลียร์
ออกสอง
เอาได้ปลอดภัย
ปลอดภัย
รอออกอยู่
ไป
เคลื่อนที่ไปทางซ้าย
Last man
ซ้ายมีทางไปต่อไป
รับทราบ
เอ่อขวาประตู เปิดอยู่อะ
หลังพร้อม
พร้อม
เคลื่อนที่ไปทางขวา
ก๊อปปี้ไปขวา
ขวาเป็นบันได
รออยู่
รับทราบ
ชั้นนี้น่าจะเคลียร์แล้ว
ลงข้างล่างไปบันได
พร้อม
พร้อม
เคลื่อนที่
มุฟ
This is the police. Hands up!
ตัดปืนตัดปืน
ประตูทางซ้ายประตูทางซ้าย
ทราบไปชัวร์ละ
ล็อกบันไดทางลงต่อไปให้อยู่
Picking
แท็บเคลียร์
Open and clear
หลังพร้อม move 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 Last man เข้ามาแล้ว
ออกซ้ายมีประตูปิด
โอ้ ทางซ้ายมีทางไป
Can you put your hands up, please?
เอ้ยแก้ไขทางขวา
เคลียร์ประตูซ้ายประตูปิด
ขวาเซตให้แล้ว Copy เคลียร์ซ้ายตัดปืน
ปืนตัดปืน
Good kill good kill
เป็นไรไหม
เอากิน
เคลียร์ปลอดภัย
โอเค เคลียร์ประตูซ้ายประตูเปิด ก่อน
Copy stand by
เคลื่อน
มีเสียงทางขวา
Suspect down อีกหนึ่ง
Copy สวยโอกาส take เลย
กดคิวกดคิว
ห้องนี้เคลียร์ stand by mirror check
ประตูต่อไป
ดูประตูขวาด้วย
เป็นห้องทำงาน เป็นห้องโถง
ผม
รับทราบ
ทางซ้ายมีทางไปต่อข้างหน้ามีทางไปต่อ
ดูหลังให้ผมดูหลังให้
มืด ประตูไม่มี trap
โอเค
พร้อม
Open and and clear ครับเคลียร์
Move
ซ้ายมีประตูปิด
Copy ดูขวาอยู่ ขวาประตูเปิด
เคลียร์ประตูซ้ายประตูปิดไปแก้ไขเป็นประตูขวาประตูขวา
เทคขวาก่อนไหมน่าจะตันนะ
ครับเคลียร์
ได้ยินเสียงเลยวะด้านหลัง
ดูไว้ดูหลังดูไว้ดูหลังไว้
ดูหลังให้
เอาห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ออกสอง
เอาได้ปลอดภัย
ได้เอาได้
ต่อไปประตูประตูประตูต่อไป
เราต้องไปทางทางไหนทางซ้าย
ซ้ายซ้าย
ทางซ้ายครับ
Copy move
ครับเคลียร์
Light stick away.
ติ๊กเอาเหมือนจะมีเสียงนะ ระวัง
ลองด้านหลังลองด้านหลังเนี่ย
โอเคห้องยาวลึก
Move
ประตูเปิดทางขวาประตูเปิด
รับทราบไปชัวร์แล้ว
เฮ้ย
เหมือนเป็นห้องห้องเอ็กซเรย์ทางขวาเป็นกระจก
ห้องโถงเลยว่ะ
ทางซ้ายมีทางไปต่อมุมอับ พร้อม
โอเค
พร้อม
เฮ้ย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 
Move ซ้ายเคลียร์
เสียงเสียง
ครับเคลียร์ครับเคลียร์ Open and clear
แตกหน้า down suspect down บาดเจ็บ
สองคนกำลังกลับไปช่วยครับ
ดีเดี๋ยวโหตัวนี้ก่อน suspect down ละทางซ้ายเป็นไงบ้าง
ซ้ายมีประตู
Reload reload
เหมือนทางขวาประตูจะเปิดไว้นะดูทางหน้าต่างเอาผ่านหน้าต่างเอาได้ยินเสียงบางอย่างทางขวา
Copy
สแมนถึงแล้ว
พร้อม
พร้อม
Move
หลังเสียงอะไรด้านหลังอะ
หมอบลงไปหมอบลงไป
หมอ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 
ซ้ายเคลียร์
ดูซ้ายไปดูซ้ายไป
ขวาประตูเปิด
ไปเจอหมอถึงปืนมั้ยล่ะ
พร้อม
ไม่เคย
เข้าขวาไปเลย
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
เอาเอาเข้าไปดิโถเอ้ยมาขนาดนี้แล้ว
Contact is restrained.
เชื่อแสบตาวะ
เคลียร์
ห้องเคลียร์ออกสอง
Copy ออกได้ปลอดภัย
My staff are doing what they can.
Don't worry, everything's gonna be okay now. You're in safe hands.
This is TOC.
Mirror check stand by
TOC reporting.
Where are you taking me?
Copy. Move on.
เอ่อเป็น hallway สี่แยก ข้างหน้าไปทางไปต่อประตูปิด ทางซ้ายไปทางไปต่อ ทางขวาไปทางไปต่อประตูปิด ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ประตูไม่มี trap
มีแถบไหมโอเคเปิดนะ
เอาเลย
มีมีเสียงระวัง
เล็กอยู่ล็อกอยู่ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ดูดูซ้ายให้ดูซ้ายให้โอ้โหทางขวาก็มีประตูสองบาน
เดี๋ยววะ
ติดติดติด
เออประตูซ้ายเปิดประตูซ้ายเปิด
รับทราบเคลียร์ประตูซ้ายประตูเปิด
พร้อมแล้ว ก็ปีประตูซ้ายกำลังเคลื่อนไป
ดู
ล็อกซ้ายให้อยู่
ไปเช็คบันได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 
ปิดประตูทางซ้ายแล้วย้อนกลับไปเคลียร์ประตูขวา
ไปขวาถูกต้อง ไปขวาพร้อมนะเดี๋ยวเซตซ้ายให้ไป move
เปิด
Last man
Glow light deployed.
ปิดคลิก
แบบเคลียร์
ครับครับ
พร้อม
มีเสียง
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว
ย้อนกลับไปครับ
ก็ไปย้อนกลับ
ไปขวา
ก็ไปไปขวา
แต่มีประตูที่ปิดอยู่อ่ะ
มีเสียงด้านหน้า
ประตูขวาก่อนถูกต้อง
ดูขวา
ก็ปิ ตัดปืน standby Mirror check เออมันเป็นห้องอะไรสักอย่างไปทางไปต่อทางขวาทางซ้ายตันด้านหน้าไม่มีอะไรประตูไม่มี trap ทางขวามุมอับเยอะมาก
รับทราบ
พร้อม
แบบไหม
Open Flash and clear
รับทราบ flash and clear
แพดพร้อม
พร้อมสาม
ทำไมแป๊บนึงแป๊บนึงกำแพดไม่ได้ ทำไมวะ โอเค
สาม
โอเคผมเป็นนายแบงค์นายแบงค์
โอเค
หนึ่งเปิด
โอเคเอา
ไปไป ไป
go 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 go
เอา go
ขวาเคลียร์ ขวาประตูอีกบานหนึ่งทางซ้าย ห้องเคลียร์
Light stick away.
บัลลังก์
ตูเคลียร์
ก็ปีเดี๋ยว
ก็เดินไปจ่อหน้าประตูมันก็ติดกันแล้วอะไรวะ
Mirror check
ดูหลังให้ดูหลังให้
เอ่อเป็น hallway ซ้ายขวาด้านหน้ามีประตูอีกบานหนึ่ง hallway เคลียร์
รับทราบ
ทางขวาของ hallway มีประตูอยู่บานหนึ่งปิดอยู่ประตูไม่มี trap พร้อมแล้ว
เคลียร์
Move
ขวามีประตูปิดเคลียร์ประตูขวาประตูปิด
copy ประตูขวา mirror check
ไป
เป็นห้องตรวจห้องตรวจทางขวาทางขวาของห้องตรวจมีประตูปิดอยู่
ทางซ้ายมีประตูเปิด
ทีดีพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม เอาเลยไม่มีแท็บ
เปิดเข้าไปเลยเคลียร์
copy
มีทางขวาอีก
mirror check กันไป เป็น hallway ที่เรามาแล้วเชื่อมกับ hallway ที่เรามาแล้ว
ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
ต่อไป
ไม่ไปย้อนกลับ ตรงนี้ออกสอง
รับทราบปลอดภัยโอเค
กำลังออกมาแล้ว
แท็บเคลียร์
แตกแล้วพร้อม
พร้อม
ระวังเสียงเสียงทางซ้าย
ด้านซ้ายด้านซ้าย
มีประตูปิดทางซ้าย
Chem light out.
Copy
รับทราบกำลังย้อนกลับไปเคลียร์ทางซ้าย
move ซ้ายถูกต้อง
ใช่ใช่ทางเดิมไหม
คิดว่าทางเดิมนะ move move move
โอเคโอเค
mirror check
ลองส่องลองส่อง
ใช่ทางเดิม
โอเคย้อนกลับมาครับเคลียร์ทางขวา
copy copy ไปขวา
เสียงมันหลอนๆนะ
ธรรมดาโรงพยาบาลงี้ละ Last man พร้อม
พร้อม
พี่กิ๊ก ครับเคลียร์
ช้าๆนะตรงนี้ move
รับทราบรับทราบ
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
Last man พร้อม
ขวาลึกไม่เคลียร์ขวาลึกไม่เคลียร์ทางซ้ายขวามีประตูปิด
Last man พร้อมแล้ว
เคลียร์
Move เราต้องไปชั้นต่อไปถูกต้องไหม
hallway ก็
แล้วเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นบันได
เคลียร์ ทางเดิมทางเดิมทางเดิมไม่เคลียร์
ตรงนี้เป็นบันได พร้อม
เราจะลงบันไดแล้ว เอาเลยครับ ครับเคลียร์
Moving ช้าช้าช้า
ตันแมน
ไอ้พวกนี้มันติดของหนักระวัง
ขวามือมีประตูเปิด
ก็ไป
ไม่เคลียร์
ระวังขวาบันไดขวาระวัง
รับทราบ
รอเข้าอยู่
มุมขวาบันไดเคลียร์
พร้อม
ขวาตัน
ก็ปิงั้นเราต้องไปซ้าย
ขวาห้า ขวาสี่สิบห้ามีทางยาว
ก็ปิ
เอาไหม
พร้อม
ครับ
มุบ
ซ้ายไป
ซ้ายห้องผ่าตัด
Contact ขวาขวา
ไหวไหม
Tango down แก้ไขแก้ไขแก้แก้ไข เจ็บเจ็บเจ็บ
หน้าประตูเปิด
ขอแฟดหน่อย กันไหวไหม
Contact ขวาไม่เคลียร์
เอาเคลียร์สวย
Tango down loading
สวิตช์สวิตช์สวิตช์
จุดตู้ก่อน
ปิดก่อนปิดก่อน
ไหวไม่ไหว
ทางขวาไงบ้าง
เอาขวามี contact
ขวาโอเคดิ
ขวาเคลียร์
ก๊อปปี้ผมการจะให้เคลียร์ห้องไหนห้องนี้ก่อนไหม
ห้องขวาก่อนครับ
ตันไปมีเรื่องเช็คอีกรอบ ห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่ทางขวามี suspect หนึ่งคนถือปืนอยู่
โอ้
ลองมายิงปืนมามายิงสวนมามีสองคนมีสองคน
เยอะ
ต้องแฟดต้องแฟด
ดีดีขึ้น
ครับผม
เติมเกจใช่ไหมครับ
คุณการระวังมันยิงทะลุ
ขวาขวาเคลียร์ไหมครับ
อืม fucking shit
เอานายแบงนายแบง
ก๊อปปี้พร้อมนายแบงค์นะพร้อมนะ
ดูดูดูไว้
นายแบง ready นายแบง ready
พร้อมเอา
นายแบงเอา
ห้องเล็กห้องเล็กผมดูเอง
go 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 go
มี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  civilian มี civilian เพื่อนขอย้อนย้อนกลับมาก่อน
Tango down ระวังซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายคนหนึ่ง ซ้ายดาว
Friendly ฝั่งตรงข้าม
ไม่ต้อง
friendly ฝั่ง ตรงข้าม
copy copy friendly ฝั่งตรงข้าม
ครับรับทราบ
เหมือนกัน
ขวามือกระบาที่ cover ก่อน
ถอยไปหน่อยนึง
เลยเลย
ผมเจ็บ
reloading ซ้ายไม่เคลียร์ซ้ายไม่เคลียร์ ซ้ายไม่เคลียร์
civilian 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 วิ่งออกมา
ซ้ายดาวแล้วซ้ายดาวแล้ว
ในห้องมีคนหนึ่งในห้องมีคนหนึ่ง reload reload
โน้ตโน้ตจะเติมนายแบงนายแบง
ขอหน่อย
นายแบงเอา
มีตัวมีตัว
เจ็บเจ็บเจ็บ
อือหืออือหือ
นายแบงพลาดนายแบงพลาด
แม่งเอ้ย
ด้านหลังประตูเปิดระวัง
ในห้องนี้มีอยู่ในห้องมีอยู่อยู่
ระวังไปเติม
Get down and put your hands up!
มาแล้ว
มันตำรวจนะเว้ย พอไหมแฟดอะไรคุณกัน เหลือไหม
ตัดโค้ด
Loading
เอาเลย
Flash ready
เอาเลย
Action
move
go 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 go
ซ้ายเคลียร์
เลยหลังพร้อม
ขวาลึกจะไม่เคลียร์
ทางขวา friendly พร้อม move
ขวาลึกเคลียร์
ไป
ซ้ายเคลียร์แล้ว friendly เข้ามาแล้วสอง
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอเค cam แร
Light stick out.
cam ไรเอา ก๊อปปี้กำลังไปกำลังไป stand by mirror check
ดูด้านหลังให้ดูด้านหลังให้
เออเป็นห้องแต่งตัวเป็น hallway ไปตรงหน้าแล้วเลี้ยวขวาทางซ้ายเป็นชั้นเก็บของไม่มีอะไรประตูไม่มี trap มุมอับเยอะมากห้องนี้
ครับ
ค่อยๆไป เอาละพร้อมแล้ว
แถบเคลียร์
มุบ ระวัง
ซ้ายทางซ้ายลึกยังไม่เคลียร์
ขวาเคลียร์แล้วขวาเคลียร์
ก๊อปปี้ห้องนี้เคลียร์ไหม
ขวาซ้ายยังไม่เคลียร์
อ้อมน้ำ
หลังพร้อมหลังพร้อม
พื้นที่ ไปซ้าย
กำลังตามไป ซ้ายมือออกกันระวัง
เฟรนลี่ทางขวา
ขวาเคลียร์
ทางซ้าย civilian civilian ไม่มีอาวุธ
เฟรลี่ออก ขวาเฟรลี่ออกขวาระวังเฟรลี่ออกขวาโอเค
โอ้อะไรวะ
Don't move yourself. Put your hands up.
ลองลงไปผมเช็คเอง
All done.
รับทราบ
Contact is
เสร็จ
เอาละคุณหมออยู่เฉยๆนะผมมาช่วยแล้ว
secure.
ติ๊กติ๊ก ตักติ๊กตักเลย
โอเค
Work here. I don't know what's happening.
Can you put your hands up, please?
โอเค
civilian เคลียร์
High ground.
ขวาออกสองขวาออกสอง
Roger, entry team.
ออกมาเลย
Great work. Keep going.
ปลอดภัย
หลังพร้อม
พื้นที่ ไปทางซ้าย
Copy
มีประตู
ทราบเคลียร์ประตูซ้ายประตู ปิด
stand by stand by mirror check Copy นะ
เอาเลย
ขอเช็คแป๊บนึง เป็น hallway ออกไปมี hall เป็น hallway ตัว T ข้างหน้าทางขวาเยื้องๆนิดนึงมีประตูปิดอยู่ประตูประตูเราไม่มี trap
สวิตช์หน่อยสวิตช์หน่อย reload
Copy stand by เช็ค
stack เดียวพอแล้ว
พร้อมแล้ว
เสียง
พร้อม
พร้อมพร้อม
ทางพร้อม
ซ้ายมีประตูไปต่อ
แล้ววะ
ขวาเซต ไปไหนซ้าย
ซ้ายไปซ้าย
ใช่
Copy last man
คลิกครับเคลียร์ open and clear
Last man เข้ามาละ
ขวามีประตู
ครับ
เป็นทางตันขวาตัน
Copy
ซ้ายประตูปิดซ้ายซ้ายไม่เคลียร์
ไปซ้ายถูกต้อง
ซ้าย
Move move last man ขวาไปทางไปต่อ
ทางขวามีประตูปิดขวาประตูปิดหน้ามีประตูปิด
Copy เอาไหนก่อน
ทางซ้ายประตูปิดก่อน
Copy เอาซ้าย stand by mirror check
ไปสวิตช์สวิตช์
ห้องโถง hallway ตั้งหน้า เป็น hallway ไปแล้วเป็นห้องโถงเหมือนเป็นห้องกินข้าวเป็นโรงอาหารทางขวาไม่ทางไปต่อซ้ายไม่ทางไปต่อไม่ปลอดภัยห้องโถงกว้างประตูเราไม่มี trap พร้อม
พร้อม
เอาเลยครับ
ขวามุมนะ
ขวามีมีซ้ายลึกซ้ายลึก
ขวาลึกขวาลึกมากพร้อม
ไป
ไปซ้าย ซ้ายเคลียร์ ซ้ายไม่ทางไปต่อเป็นประตู
มีประตูมีประตู
ด้านนอกเคลียร์ไม่มีอะไร ที่ดีตันไป
มาเลยเอาเลย
ขวาเคลียร์แต่มี เสียงอยู่ทางด้านขวา
King Game โอเค regroup ทางขวา
นอกห้อง
ก๊อปปี้ดีกู้ขวาห้องนี้ไม่มีอะไรดีกลับไปไป
ขวา standby
ก๊อปปี้กำลังไป last man มาแล้ว move
พร้อม
เคลื่อนที่ เกือบตัวขวาประตูปิด
ก๊อปปี้เดี๋ยวเคลียร์ให้
ตัดปืนตัดปืน
โอเคมีอะไรต้องไปทางขวาทีดีพร้อมไหมเปิดเลย
มันเป็นเคาน์เตอร์ครัวเฉยๆป่ะ
เคลียร์ ใช่ก็เดี๋ยวเผื่อมันมีตัวหลบมาเคลียร์ละ
โอเค
สัตว์ไปอยู่ทางขวา มือ
last man พร้อม
พร้อม
เคลื่อนที่ Fucking damn it
โอ้ fuck shit ประตูเปิด
ขวาประตูปิด
เออด้านหน้าอือหือ
ผมโดนยิงจากด้านหลัง
ดาว ประตูเปิดซ้าย ดาวอีกหนึ่ง โอเค
โอเค
ใคร
มีเตียง
เก็บประตูขวาประตูปิดก่อน
copy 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 เคลียร์ประตูขวาประตูปิด reload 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 ตู้ขวาไหนโอเคคุณเล่นเราต้องถอยไป
ทิ้งเลยครับ
แบบเคลียร์ open and clear
mission complete ละ
ก็
ไป
เอา ทางเดิมทางเดิมทางเดิมที่เรามา
โอเคทางเดิม รับทราบทางเดิม
ขวาเคลียร์
ทางเดิมครับกลับเนี่ย
suspect น่าจะหมดไปแล้ว
ห้องขวา
ห้องขวาห้องนี้ stand by mirror check เออเป็นห้องพักมี civilian อยู่ทางขวาหนึ่งคนเขาหวาดกลัวอยู่ประตูเราไม่มี
ครับ
trap ข้างหน้าเคลียร์ไม่มีอะไร พร้อม
โอเค
move
Hands up now!
หมอหยุดนี่ตำรวจ นั่งลงไป
ห้องเนสเซอรี่
นั่งลงไป
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ แม่งเป็นห้องเด็กทารกนี่หว่า
Stay quiet. What is this for? I did nothing.
Civilian clear
พร้อม
Talk to element.
พร้อม
Roger that. Trailers en route.
ไปเซ็ต
ขวา
ไปขวาไปขวา
moving last man งาน take ขวาเลย
ซ้ายประตูปิด
ก็ไป โอ้แม่งห้องพักนี่หว่า
Fuck
เช็คห้องซ้ายกันนะเรน
ขวาเคลียร์
ก็ไปขวาเคลียร์ พร้อมละหลังพร้อม
เอ้ย
ห้องเดิมห้องเดิมผมเดิมโอ้
แม่ง
my god
เละเลยนี่หว่า
มันเชื่อมกันหมดเลยเมื่อกี้
ก็ไป
ไปขวาประตูปิดไปขวาประตูปิด
ก็ไปก็ไปเดี๋ยวเช็คซ้ายก่อนจะพูด
มี
รับทราบ ขวา standby
อันนี้ทางออก
เล่นไปคนเล่นเนาะ
แสดงว่ามันเข้าจากทางนี้ใช่ไหม
กันเอาห้องกันเลย
สวัสดี
ครับเราสองคนก็ได้
ใช่ใช่
ครับเคลียร์
โอ้
ขวาตันขวาตัน ซ้ายมีประตูปิดเคลียร์ประตูซ้ายประตูปิด
ตัดเนาะได้โอเค
ครับเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
open
friendly friendly
ดูเคลียร์ทราบ friendly มีประตูนี่บานหนึ่ง
ออกเคลียร์
แล้ว
stand by mirror check Hallway ตัว L ทางขวามีทางไปต่อทางหน้าประตูปิด ประตูเราไม่มี trap พร้อม
ทราบ
ทางเชื่อม
ซ้ายเคลียร์ มีประตูอีกบานหนึ่ง
ประตูซ้ายประตูปิด
เอาประตูไหนก่อนประตูซ้ายรับทราบ
ห้องน้ำชายกับหญิง
ห้องน้ำเคลียร์ไม่มีอะไร
เปิดไปเลย
เคลียร์ไม่มี trap ขวาเคลียร์ room เคลียร์ห้องน้ำนี่เคลียร์แล้ว
น้ำเคลียร์
ออกสอง
ปลอดภัย
พร้อมแล้ว
ทางไหนที่เรายังไม่ได้ไป
ปลอดภัย
ซ้าย
โอเคแล้ว
เคลียร์แล้ว
โอเครายงานภารกิจก่อน
รายงาน เอช คิว
This is TOC.
Suspect eliminated.
Mission TOC to entry team. Affirmative, entry team.
ใครยิง